สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดมูลานิเวศนะครับหลังจากออกพรรษาแล้วนะครับวันนี้ก็คงจะเป็นวัน ตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ พบกับผมนะครับ ช่อง ชัยวันนะครับสวัสดีทั่วไทยนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศกันนะครับด้านในนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้
โอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเนาะอันนี้
ครับ
อ่า
อันนี้ก็ ที่ วัดมูลานิเวศ ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ จัดกิจกรรมออกพรรษานะครับก็คณะอสมนะครับ โซนเหนือตำบลท่าสว่างจะได้มา ร่วม ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับช่วยการป้องกันโรคโควิดนะครับสิบเก้านะครับ ก็เพื่อป้องกันนะครับในการตลอดไม่ใช่
ตามมาเลย
กีฬากีฬากัน เอาเอาลูกเอาลูก ที่ทำพูดอะไรกัน
ดีๆใส่พระละฟองเนอะมีไหม
ได้แต่พวกกระหม่อมโตพวกจ้างทายคลาโต
ไม่ยืดเปลี่ยน
ไม่ได้
ศึกษาไปยืด
เออ การที่นอก
จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว ไปแล้ว หมด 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 หมดแล้วเดี๋ยวไฟ
สันตุปา
มือมือรุย มือรุย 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 เอานี่แต่เลี้ยง อะไร นู่นรบ